เอาละคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน Moonlight Blade นะครับในคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ rune นะครับจริงๆมันจะมีมากกว่า rune นะนั่นก็คือเรื่องของ status นั่นเองการทำของหรือว่าการอัพของเนี่ยมันจะมี status ต่างๆนานาคำถามก็คือแต่ละ status ใช้ทำอะไรก็กดอ่านจิ้มอย่างนี้ครับเขาก็จะบอกว่าแต่ละค่าเนี่ยมันช่วยอะไรนะครับซึ่ง เอาจริงๆจะบอกว่าทุกคนอ่านมันก็ไม่เชิงนะ คือมันก็มีทั้งคนที่อ่านแล้วก็คนที่ไม่อ่านนะครับคนที่ไม่อ่านก็น่าจะเยอะกว่าแค่ทำนำของแบบว่าอันที่บวก CP ก็จะยัดไปนะครับแต่ว่าการที่เราอัพ status ตรงกับอาชีพของเรามันก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าการอัพไปมั่วๆครับทีนี้อ่ะไอตัวนี้ผมจะไม่เจาะลึกละกันว่ามันเป็นยังไงบ้างก็ลองไปนั่งอ่านกันดูเนาะเราจะมาดูกันในส่วนของ rune นะครับ rune เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราสามารถเอามาช่วยเพิ่มค่า CP ได้ค่อนข้างเยอะนะเขาก็จะมี combo การใช้ rune อยู่ครับสังเกตที่ด้านล่างนะฮะใช้ rune สีม่วงสีทอง2อันใช้ rune สีม่วง1สีทอง3อันว่าไปพยายามทำให้มันติดในขั้นที่เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้นะครับประมาณว่าเอาสีทองมา combo ให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้เพราะยังไง rune สีทองมันก็เก่งกว่าอยู่แล้วทีนี้มันจะมีตัวบอกด้วยครับว่าถ้าคุณ combo rune นี้คุณจะได้ status อะไรอย่างอันนี้ไตรพิภพที่ผมใช้อยู่นะครับจะเพิ่ม status โจมตี rune ที่ฝังบวก 50% แล้วก็บวก SPR กับ Dex rune ที่ฝัง 80% มี PVP Damage กับตัว Attack บวกให้นิดหน่อยนะครับถ้าไปดูที่ม่วง3ก็ไม่ได้ PVP Damage ถ้าเราอยากได้ PVP Damage เราต้องมีทองเอามาใช้ combo ครับทีนี้คำถามคือ rune ทองควรใส่ rune อะไรเอาวิธีการหาก่อนก็มากดที่คำว่าหลอม rune นะครับแล้วก็มันจะมีคำว่าร้านค้า rune อยู่ตรงขวาล่างนี้ก็จะมีนี่เนาะใช้ตัวของเศษ rune ที่เราหลอมได้แล้วก็จะมี rune ที่เป็นทางฝั่งของชิ้นส่วน rune มังกรขาวนะครับที่จะแลกได้มีมังกรแดงเช่นเดียวกันมันจะมีทั้งบวก PVP damage แล้วก็บวก status ธรรมดานะครับถ้าอยากได้ PVP damage ก็ต้องมาหา PVP damage ครับแต่ละอาชีพก็จะมี rune ที่ควรจะใช้แตกต่างกันครับคือถ้าเรามาดูแค่ rune เนี่ยโอ้เรียกได้ว่าลายตามากๆไม่รู้ว่าจะเลือกเอา status อันไหนมาใช้เลยนะครับอ่ะแต่เรายังไม่พูดถึงไปอันที่2ก่อนที่เราสามารถหา rune ได้ก็คือร้านค้าครับเติมเพื่อซื้อนั่นเองก็จะมีในส่วนตรงนี้ สมบัติแล้วก็ rune ครับสามารถที่จะซื้อตรงนี้ก็ได้หรือว่าไปแลกร้านค้า rune ตรงนั้นก็ได้ประเด็นก็คือเราควรซื้อ rune อะไรเอามาใส่ เพราะว่า status มันมีเยอะมากเนาะง่ายมากครับกดตรงนี้ครับทุกคนคัมภีร์เทคนิค กดเสร็จปุ๊บก็จะมาอยู่ตรงหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้ครับถ้าใครที่กดในมือถือมันก็จะเป็น เว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาให้ไปกดที่คำว่าคู่มือสำนักครับเสร็จปุ๊บก็เลือกสำนักที่ทุกคนเล่นเลือกคลาสที่ทุกคนเล่นอย่างเช่นอ่ะกระบี่นะครับ ไปดูตรงนี้ครับ status ที่แนะนำของสำนักกระบี่เขาจะมีบอกมากกว่า rune ด้วยนะครับ status หลักคุณต้องเน้น DEX นะ status รองคุณต้องเน้น cri นะส่วนพลังภายในคัมภีร์พลังภายในคัมภีร์คืออะไรพลังภายในคัมภีร์คืออันนี้ครับวิทยายุทธแล้วมาคำว่าพลังภายในครับนี่ครับเลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นตัวศิลายุทธครับศิลายุทธอยู่ตรงไหนก็วิทยายุทธครับแล้วก็ชีพจรครับนี่ครับคือศิลายุทธครับกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมกลมแนะนำให้เสริม DEX กับ VIT สามเหลี่ยมแนะนำให้เสริม ATK กับ cri ส่วนสี่เหลี่ยม HP cri rate resistance อันนี้ต้าน cri ครับเลื่อนลงมาต่อครับอันนี้เป็นเรื่องของ skill guild อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เขาจะมีเขียนแนะนำบอกนะครับว่าให้คุณอัพอะไรก่อนเนี่ยอัพ DEX ก่อนแล้วค่อยไปอัพ Con VIT แล้วก็ SPR ก็คือเอา DEX อะให้เต็มไปก่อนพอมีเงินก็อัพ Con แล้วก็ถัดไปอัพ VIT แล้วก็อัพ SPR มี skill ระดับกลางระดับสูงแล้วก็ระดับสุดยอดด้วยนะครับก็จะมีตัว PVP damage ที่สามารถอัพได้เช่นเดียวกันทั้ง PVP damage แล้วก็ PVP def นะแต่ว่ามันก็ใช้เงินที่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวครับก็จะใช้ตัวหน่วยเงินบริจาคเป็นหลักต้องทำกิจกรรมกิลหรือไม่ก็กดซื้อตรงนี้ครับซึ่งซื้อมันก็จะมีจำกัดเนาะเลื่อนลงมาต่อครับอันนี้จะเป็นเรื่องของ option แนะนำ option คืออะไรครับคือตรงนี้ครับนี่ครับทุกคนน่าจะเคยกดกันเนาะนอกจากกดไปแล้วเลือกตัวค่า CP ที่สูงขึ้นเนี่ยต้องเลือก status ที่ส่งเสริมหรือเป็น status หลักของในแต่ละคลาสด้วยนะครับถ้าเลือกมาแบบส่งๆเนี่ยมันถึงแม้ค่า CP จะเพิ่มแต่มันก็ไม่ได้ตีแรงนะอย่างของผมนะครับอาชีพขลุ่ยเนี่ยผมต้องใช้ Echo กับ SPR ครับเขาก็จะมีแนะนำหมดเลยว่าอาวุธหลักอาวุธรองให้เน้นไปทางอะไรทีนี้ถัดมาเรามาดู rune ของเรากัน rune เขาแนะนำให้เป็น rune นภาเมคาบวก DEX แล้วก็ SPR หรือ DEX กับ Con ถ้าเราอ่านที่ชื่อนะนภาเมคาคืออันนี้ นภาวายุคืออันนี้สิ่งที่เขาแนะนำในตัวไกด์เขาแนะนำเป็นสีม่วงที่หาได้ง่ายถ้าใครอยากจะเล่นสีทองก็ไปไล่ดูทีละอันครับว่า status ของตัวเองเนี่ยเล่นอันไหนแล้วเหมาะที่สุด status หลักของไถไปหรือดาบคืออะไรครับ DEX ครับผม status รองคือ cri ครับดังนั้น rune อันนี้ขอบฟ้าที่บวก DEX กับ cri ตรงโจทย์เลยครับก็ใช้ rune นี้ครับเป็น rune ในการช่วยเพิ่ม damage status หลักของตัวเองส่วนใครที่อยากจะไปเน้นทางฝั่ง PVP มันก็จะมี rune นี่เนาะเทวากับธรรมที่จะมี cri กับตัวของ Echo อันนี้บวกทั้ง PVP damage แล้วก็ PVP Def นะครับกัน damage PVP ได้ด้วยแต่ทีนี้ รูนเนี่ยเราไม่สามารถใส่ซ้ำกันได้นะครับมันก็จะเหลือ1ช่องอ่ะสำหรับใส่รูนสีทองอะไรสักอย่างหนึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกรูนที่มันบวกพวก PVP Damage หรือ PVP Def หรืออะไรพวกนี้ได้ครับยิ่งถ้าไปเวลสูงๆเปิดรูนได้หลายช่องบอกเลยว่าใส่รูน PVP ได้แบบแน่นๆเลยแต่ก็อย่าลืมนะตัวของ status ข้างล่างนะครับพยายามทำให้มันติดด้วยอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเปิดครบ5ช่องแล้วใส่สีทองก็ใส่เพียงแค่4อันเพราะว่ามันจะได้ status พิเศษตรงนี้ครับเล่นอาชีพไหนก็กดดูอาชีพนั้นนะครับคลาสหอกเป็น DEX กับ VIT critical แล้วก็ HP ร่มเป็น SPR กับ Con แล้วก็ status รองเป็น Echo แล้วก็ VIT พัดก็เป็น SPR Echo หมัดนะครับก็ DEX VIT รองเป็น Cri Con ขลุ่ยของผมจะเป็น SPR แล้วก็ Con นะครับ status รองเป็น Echo แล้วก็ HP นี่แหละครับก็คือเรื่อง rune แถมในส่วนของการอัปเกรดค่า status ต่างๆของตัวเองด้วยจริงๆอ่ะมันมีวิธีที่ simple มากๆเลยครับอย่างหนึ่งไม่ต้องอ่านด้วยคืออะไรรู้ป่ะ ลอกครับ ไปกดที่อันดับครับแล้วก็ดูอาชีพตัวเองครับอย่างเช่นอ่ะผมเอาบุปผาของผมแล้วกันแล้วไปดูครับว่าคน CP สูงๆอ่ะเขาใส่อะไรกันบ้างเพราะเราสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เราก็ไปกดที่ตัวอาวุธเขาแล้วมาดูครับว่าเขาใช้ status option อะไรอย่างอันนี้ใช้ SPR ล้วนเลยแล้วก็ rune เป็น rune เดียวผมเป็น rune นภานะครับเป็นบวก SPR กับ Echo แล้วก็ อันนี้เป็น rune สีม่วงที่บวก SPR กับ Echo แล้วก็อีกอันก็เป็น rune บวก DEX กับ SPR แล้วก็มี rune นี่เขาใส่ rune สายป้องกันด้วยคือเราใส่แต่ rune ตีก็ได้แต่ว่ามันก็นะ ตีแรงอย่างเดียวไม่มีกันเลยก็ยากอยู่ที่จะมีชีวิตรอดนะนอกจาก rune ก็จะมีอันนี้ด้วยครับระดับการขัดเกลาว่าเขาตีบวกในแต่ละชิ้นอะเลเวลเท่าไหร่การตีบวกคืออะไรคือตรงนี้ครับอัปเกรดแล้วมาขัดเกลาทุกคนสามารถตีบวกอาวุธตัวเองเพิ่มไปได้อีกนะแนะนำว่าให้ซื้อหินเสริมพลังต่อวันในทุกๆวันไว้นะครับเพราะว่าคุณจะได้ใช้ในการอัปเกรดช่วงเลเวล1หรือเลเวล2จะได้ไม่ต้องไปกินตัวของอัปเกรดในเลเวลถัดๆมาเพราะว่ามันจะมีขีดจำกัดอยู่ว่าอันนี้ถ้าเลเวลขัดเกลามากกว่า2จะไม่สามารถใช้วัตถุดิบนี้ได้ใช้ให้คุ้มก่อนที่มันจะใช้ไม่ได้นั่นแหละครับแต่เอาจริงก่อนที่จะลอกผมก็แนะนำให้ทุกคนน่ะทำความเข้าใจ status โดยรวมทั้งหมดแล้วก็ดูว่าอาชีพเราอ่ะต้องการ status อะไรก่อนเพราะมันจะทำให้คุณเข้าใจว่าอ๋อเขาใส่อันนี้เพราะอย่างนี้อย่าลืมเข้าไปอ่านไกด์กันด้วยนะครับผมเชื่อว่าทีมงานตั้งใจทำมาให้ทุกคนได้อ่านกันใครที่มีเทคนิคอะไรหรือว่าอยากที่จะแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้นะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนนะครับที่ข้อมูลแน่นกว่าผมสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ